น้องอีสานบ้านนอกคอกนาสายแข็งมักจวดจังครับผม ครับ ค่ำนี้ก็มายามผ้าคือเก่าแล้วครับ ยามผ้าครับ เดี๋ยวให้ดูผลงานโต่งแรกครับ โต่งแรกข้างบนที่ผมยามมา โอ้ ต้องบอกว่าโหดจริงครับ แมตช์นี้ ประมาณ 5 โลครับผม 5 กิโล ส่วนจะเป็นปลาอะไรนั้นไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวยามเสร็จแล้วก็จะลงไปยามข้างล่างนะครับ ดูผลงานข้างล่างว่าจะเป็นไงครับ นี่ครับผลงาน ปลาหมอเล็กทั้งนั้นเลยครับ ปลาช่อนไม่มีครับ กองอ้อยต้อยเลยครับ ต้องบอกว่ากองอ้อยต้อย นี่ก็ประมาณ 3 โลครับ ถังไม่ใช่ถังเล็กๆนะพี่น้อง ครับ นี่ครับ กองกันอยู่เนี่ยประมาณ 3 โล เรานี่อีกครับ ไอ้กระสอบปุ๋ยนี่อีก 3 โล เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่ามีอะไร มันจะเป็นแมตช์ปิดท้าย แมตช์ส่งท้ายปลาแล้วครับ แมตช์ส่งท้ายปลาลงแล้ว เพราะว่าปลาใหญ่มันลงหมดแล้ว เหลือแต่ปลาเล็ก เหลือแต่ปลาเล็กมันลงคิวบ๊วยครับ นี่ครับ มีแต่ปลาหมอเล็กครับ ปลาเข็งปลาหมอเล็ก บ้านเรานะครับ อ้อยต้อยเลยครับ นี่ก็ประมาณ 3 โลครับ 3 โล โอ้ ใครที่ชอบหมกปลาเนี่ยของแท้เลย กับพวกที่ใส่แงบ ใส่แงบ ใส่อีกแงบเดียวไปเลี้ยงไว้ใส่อีกแงบนี่ ของแท้แน่นอน จังแน่นอนครับผม โอ้ โหด โหด โหดครับ โหด โหดครับผม มาดูตรงนี้กันครับ ตรงนี้จะเป็นส่งท้ายหรือเปล่าครับ แต่น้ำมันก็เกือบลดหมดไร่นาแล้ว น้ำเกือบลดหมดแล้วครับ ระบายน้ำออก โอเคครับผม ไปดูกันเลยครับ นี่ครับ ผลงานโต่งล่างเมื่อกี้ ปลาเข็งอีกแล้วครับ ปลาหมอเล็กครับ โอ้ แมตช์ปิดท้ายนี่มีแต่ปลาหมอเล็กจริงๆครับ ปิดท้ายฤดูกาล น้ำลงหมดแล้วครับ บทสรุปก็คือปลาใหญ่มันลง มันเริ่มลงตั้งแต่ลมหนาวเริ่มมาครับ ปลายฤดูกาลใส่เบ็ดครับ ปลาใหญ่เริ่มลง ปลาเล็กนี่ลงปิดท้ายครับ ปลาหมอเล็ก ปลาช่อนเล็กลงปิดท้ายจริงๆ น่าจบแล้วครับ ปลาน่าจะลงหมดแล้ว น้ำก็ขอดอีก 10 วันก็แห้งเกี่ยวข้าวพอดีเลยครับ ส่วนปลาที่เหลือก็คงจะไปอยู่ในบ่อ ก็คงไม่มีอะไรแล้วครับ วันหลังๆ คงจบแล้วครับสำหรับปลาในทุ่งนาครับผม โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ